มาดูวิธีการลง driver Qualcomm 9008 กันนะครับ เข้า port แล้วจะขึ้นลักษณะแบบนี้ driver ยังไม่สมบูรณ์ให้กดอัปเดต driver นะ แล้วเลือกพื้นที่จัดเก็บนะครับ driver ที่เรานำมาแตกไฟล์ไว้ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเอง driver ท่านสามารถโหลดได้ใต้คลิปนะครับ แตกไฟล์เสร็จก็จะมีโฟลเดอร์แบบนี้ทำการคลิกเลือกครับ แล้วกดตกลง จากนั้นกดติดตั้งครับ ตัว driver ก็จะถูกติดตั้งเข้าไป driver ก็จะขึ้นแบบนี้ 9008 เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถใช้โปรแกรมสั่งปลด Gmail หรือปลดรหัสได้เลย ตัวนี้เป็นการปลด Gmail ของมือถือ vivo Y11 นะครับ ปลดรหัสล็อกหน้าจอพร้อม Gmail ก็กด Factory Reset เลย ตัวโปรแกรมเจอ port ก็จะทำการสั่ง Factory Reset แล้วก็ล้างข้อมูล Gmail เก่ารหัสเก่าทิ้งไป รอสักครู่นะครับ driver ท่านสามารถโหลดได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ แค่โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ดึงเข้าตามคลิปได้เลย ตอนนี้โปรแกรมก็ทำการ read รายละเอียดของมือถือออกมา แล้วก็ทำการสั่งลบเมล สั่งลบรหัสเดิมออกนะครับ Erase FRP Erase User Data Reboot OK ก็จะสั่งให้มือถือ Reboot เองด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ